จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝัน
งานวันนี้ก็เป็นโครงการสำคัญของ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมนะครับ โดยให้นิสิตสองภาควิชาสองเอกเนาะ
ค่ะ
มาสองเอกก็คือเอก นวัตกรรมสื่อสารด้านเศรษฐกิจด้านเศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์
แล้วก็นวัตกรรมสื่อสารด้านการท่องเที่ยวมานำเสนอ ซึ่งนิสิตปีสี่เนี่ยก็จะมานำเสนอ ซึ่งก็นำเสนอที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ มีคนหลากหลายเข้ามานะครับ ซึ่งก็เป็นโครงการที่น่าสนใจมาก การรวมมุมมองจากทฤษฎีเรียนรู้ภาคปฏิบัติ แล้วก็วันนี้นำการไป ทำกิจกรรมในลงพื้นที่แล้วก็มานำเสนอให้กับให้กับคณาจารย์ได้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 ชมแล้วก็รับฟังรวมทั้งบุคคลทั่วไปด้วยนะครับ กี่วันนะ
มีทั้งหมดสองวันค่ะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
สองวันนะครับวันวันนี้และพรุ่งนี้ซึ่งก็น่าสนใจมากครับและเป็นประโยชน์ต่อนิสิตในการนำเสนอกล้าคิดกล้าแสดงออกแล้ว ภาพรวม process ในการให้เขาเรียบเรียงมุมมองของเขาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ
ไฮไลท์มีอะไรบ้างคะ
ไฮไลท์มีอะไรบ้างท่านคณบดีเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็สำหรับงานของนิสิตนะคะต้องบอกว่ามันเกิดจากการ research นะคะเอ่อเกิดจากการ research เป็นเป็น base พื้นฐาน แล้วก็ ผลงานเด็กๆที่ออกมาเนี่ยก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนิดนึงนะคะมีทั้งตัวสื่อนะคะมีทั้งตัว อุปกรณ์หรือว่าของต่างๆหรือว่าสถานที่ต่างๆเพราะว่าตามคอนเซ็ปต์ของงานนี้เลยก็คือกรุงเก่าเหลาใหม่ค่ะก็ยังไงก็ต้องขอเชิญชวนทุกท่านนะคะให้มาชมงานของนิสิตเพราะว่านอกเหนือจากงานของเขาแล้วเนี่ยก็ยังมีผู้ประกอบการอื่นๆนะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากหานิสิตรุ่นใหม่ไฟแรงแล้วก็เรียนรู้ด้านนวัตกรรมได้ดีไซน์ได้นะคะก็ขอเชิญมาร่วมงานค่ะ
ถามถึงความคาดหวังหน่อยนะคะการจัดงานในครั้งนี้เราคาดหวังว่าจะได้อะไรกลับมาบ้าง
ค่ะก็สำหรับสำหรับความคาดหวังก็เออนอกเหนือจากเราได้เราได้เปิดผลงานของนิสิตด้วยเนาะว่าเออเด็กปีสี่เดี๋ยวนี้เขาก็สามารถมีชิ้นงานที่พัฒนาได้แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆอย่างไรบ้างก็อย่างเอ่อยกตัวอย่างอย่างสาขาสื่อสารเพื่อเศรษฐศาสตร์เนี่ยค่ะเขาเรียนทางด้านสื่อสารนะเขาก็ทำสื่อได้ ในในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถผนวกสองอย่างเนี่ยเข้าด้วยกันแล้วก็ออกมาเป็นชิ้นงาน เช่นเป็นเกมที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะคะเป็นสื่อใหม่ๆผนวกกับนวัตกรรมใหม่ๆ เช่น เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีผลงานค่อนข้างหลากหลายเนาะที่เราไม่เคยเห็นมากมายเลยที่พอดีคณบดีเศรษฐศาสตร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะช่วยเสริมได้เนาะค่ะ
อันนี้ก็เป็นความร่วมมือครับระหว่างคณะเศรษฐศาสตร์กับวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมในการเอาสื่อสารทางด้านเศรษฐศาสตร์มาเศรษฐกิจที่คนส่วนใหญ่เข้าใจยากนี้ได้ง่ายๆแล้วก็จากเด็กเราที่เรียนมาทั้งหมด สี่ ปี ปีนี้ปีสุดท้ายก็เลยจัดทำนิทรรศการสื่อเพื่อให้ประชาชนแล้วก็สาธารณชนรับทราบข้อมูลอย่างกระชับแล้วก็
ค่ะ
ในในในมิติใหม่ของ การศึกษาเนี่ยตอนนี้ก็เน้นให้นิสิตเขาเรียนรู้ ผู้ปฏิบัติ และเวลาปฏิบัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะถือว่าเขามีโอกาสนำเสนอ แล้วเราคงช่วงหลังก็มีนำเสนอในมหาวิทยาลัยด้วยส่วนหนึ่งเนาะแต่ค่าใช้จ่ายแต่ว่า ทั้งทั้งวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมและคณะเศรษฐศาสตร์ซึ่งร่วมกันเนี่ยก็มีโอกาสนำเสนอในทุกๆปีที่ที่ ห้างใหญ่นะฮะที่ว่านั้นปีปีนี้ก็เซ็นเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายของคนที่เข้ามาใช้ประโยชน์แล้วเราก็อยากให้นิสิตเขาเนี่ยได้เห็นความสำคัญของงานนี้ จากที่อาจารย์อยากให้โชว์แล้วสองก็มหาวิทยาลัยเองก็พร้อมสนับสนุนเขาเต็มที่ในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีโอกาสนำเสนอหรือแม้แต่ว่า โอกาสจะเรียนต่อต่างประเทศหรือโอกาสจะทำงานในระดับ global ต่อไปซึ่งอันนี้ก็เราคิดว่าในอนาคตต่อนี้ไปวงการศึกษาเราคาดหวังว่าอยากให้เราเป็น best practice ก็ได้หรือทำอยู่แล้วก็ก็ก็มีโอกาสไปนำเสนอให้เด็กก็นำเสนอในในห้างสรรพสินค้าในจังหวัดต่างๆได้ โอเคเนาะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ